ให้ชุดฝึกของเรามีการเคลื่อนไหว หรือว่าเริ่มบรรทัดแรกว่าเราจะเขียนบรรทัดแรกเข้าไปในชุดฝึกหรือหุ่นยนต์ของเราหรือว่ารถยนต์ไร้คนขับของเราเราจะทำยังไงนะนี่คือประการด่านแรกที่จะเทสเลยว่าถ้าสมมุติว่าเราทำขั้นตอนนี้ไม่ผ่านเนี่ยโอกาสที่เราจะไปใช้ชุดฝึกหรือทำให้มันอลังการมากกว่านี้เนี่ยเป็นไปได้ยากมากนะ ดังนั้นกระบวนการพวกนี้มันเป็นเครื่องมือนะที่จะทำให้เราได้รับรู้ว่าการทำให้ชุดฝึกมันสื่อสารกับเจ้าคอมพิวเตอร์ของเราให้ได้นะฮะนะครับมันเป็นการเปิดประตูบานแรกนะฮะ ต้องมาดูก่อนนะฮะเครื่องมือที่เราเอามาใช้ใน ครั้งนี้นะฮะ เครื่องมือที่เรามาใช้ตัวแรกในการ coding หรือ Editor ของมัน ก็คือ Arduino นะครับ Arduino เราสามารถ ดาวน์โหลดได้ที่เว็บ arduino dot cc arduino dot cc ไปที่ซอฟต์แวร์ฮะนะครับและก็ไปที่ดาวน์โหลด ในหน้าต่างดาวน์โหลดของมันเนี่ยมันก็สามารถที่จะให้เราดาวน์โหลดได้ว่าเราดาวน์โหลดไปใช้กับ Win สามสิบสอง หรือ Linux หรือ MacBook อะไรประมาณนี้ได้หมดนะฮะ ของผมเป็น Windows คลิกไปที่ Windows เจ็ดอ่ะ มาถึงหน้าต่างเจ้าตัว just download นะฮะตัวนี้ฮะนะครับเราก็คลิกไปที่ just download เราสามารถ ดาวน์โหลดได้ว่าไอ้เจ้าตัวซอฟต์แวร์ของเราเอามาติดตั้งได้เลยนะครับซึ่งของผมได้ติดตั้งเรียบร้อยหมดแล้วของเอ่อท่านอื่นนะฮะของนักศึกษาที่ยังไม่ได้เข้าใจในตอนนี้ก็ติดตั้งได้เลยเป็นการติดตั้งที่ค่อนข้างง่ายนะครับเจอ next กด next เจอ y กด y ตามคำสั่งของมันที่มันบอกนะฮะก็ดาวน์โหลดมานะครับนี่คือเครื่องมือตัวที่หนึ่งพอเครื่องมือตัวที่หนึ่งมาปั๊บนะฮะ พอติดตั้งเสร็จมันก็จะเกิดหน้าต่างไอ้เจ้าตัวไอคอนตัวนี้เกิดขึ้นมานะฮะ พอดับเบิลคลิกปั๊บนะฮะมันก็จะมีหน้าตาอยู่ประมาณนี้ แต่มันยังใช้ไม่ได้นะฮะมันยังใช้ไม่ได้เพราะว่าเจ้าตัวหน้าต่างตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะสื่อสารกับเจ้าตัว เอ็ม ซี ยู เราต้องติดตั้ง เอ็ม ซี ยู ให้อยู่บนบอร์ดของเราก่อน ตัว เอ็ม ซี ยู ของเราเวลาเราไปทำลิงก์นะฮะผม ได้ทำเว็บขึ้นมา ให้พวกเราเข้าไปเอาข้อมูลที่ครูสุเมธ ดอท คอม พอเปิดหน้าต่างที่ครูสุเมธ ดอท คอม แล้วมันมีเมนูอยู่เมนูหนึ่งก็คือเมนู ไฟล์ ดาวน์โหลด คลิกปั๊บเข้าไป เมนูนี้ไว้สำหรับดาวน์โหลดที่เป็น ข้อมูลฟรีนะฮะ ห้ามเอาเอกสารชุดนี้ไปขาย ผมเขียนไว้แล้วว่าห้ามจำหน่ายโดยเด็ดขาดนะครับ อ่าคลิกไปที่ข้อมูลโปรแกรมตัวอย่าง มันก็จะมีโฟลเดอร์เกิดขึ้นมา สี่ โฟลเดอร์ ใน สี่ โฟลเดอร์ประกอบด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง ก็คือ Mobile Application ก็คือ Mobile App ที่ใช้สำหรับรถนะฮะ หรือใช้สำหรับไอ้อื่น ผมก็จะเอามาใส่ไว้ในนี้สามารถโหลดแล้วก็เอาไปแก้ไขติดตั้งได้เลยนะฮะ นี่ก็คือ หนึ่ง ตัวที่ให้ไป แล้วก็ตัว Library ก็คือตัวที่เราจะเอามาดาวน์โหลดเนี่ย แล้วก็เอกสารไว้สำหรับการเรียน มันมีเอกสารชุดหนึ่งที่เป็นใบงาน คลิกมาที่เป็นใบงานปั๊บ เลื่อนลงมาข้างล่าง มันจะมีลิงก์อยู่หนึ่งตัว ในนี้มันจะมีคำอธิบายรายละเอียดของ อี เอส พี สามสิบสอง แบบ แบบเข้าใจง่ายนะฮะ มีบอร์ดโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับ เข้าไปปั๊บ รู้สึกว่าจะอยู่ในหน้าที่เก้าอ่า อยู่ในหน้าที่เก้านะฮะ คือตัวนี้นะครับ Copy ลิงก์ตัวนี้ออกไป ถ้า Copy ไม่ได้ก็ Double Click มันจะมี ยู อาร์ แอล ติดขึ้นมาข้างบนนี่ฮะ มันจะมีลิงก์ตัวนี้อยู่ Copy ปั๊บเข้าไป Copy แล้วก็ไปที่ โปรแกรม Arduino ของเรา ถ้ามันขึ้นตัว Library อย่างนี้ให้ทำการอัปเดตก่อนนะฮะ มิฉะนั้นแล้วมันล็อกหน้าจอนะครับ อ่าพออัปเดตเสร็จก็กด close ไป นะ หลังจากนั้นนะฮะให้ไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่ preference นะแล้วก็ตัวที่เรา copy เมื่อตะกี้เนี่ยเอามาวางไว้ในตัว ยู อาร์ แอล adding ตัวนี้นะครับ add board ตัวนี้นะครับ วางปั๊บกด Ctrl Ctrl V พัวเข้าไป แล้วก็กดโอเค แล้วหลังจากนั้นให้ไปที่ Tool นะครับ แล้วไปที่เจ้าตัว board Manager นะฮะ แล้วตัวข้างบนที่เป็น cursor กระพริบอยู่พิมพ์คำว่า อี เอส พี สามสิบสอง นะฮะ ถ้าสมมุติว่าของใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งตรงนี้ฮะ มันก็จะขึ้นคำว่า install เกิด install ขึ้นมาที่จุดนี้ฮะ พอเกิด install เราก็สั่ง install ได้เลยนะครับ พอสั่ง install มันก็จบ แต่สำหรับของผมเนี่ย install แล้วมันก็ให้กลายเป็น remove แต่ถ้ามีเวอร์ชันใหม่ขึ้นมาปั๊บนะ เราสามารถเลือกเวอร์ชันได้ เราสามารถ install ทับเข้าไปได้เลยนะฮะ นี่คือขั้นตอนในการติดตั้งเครื่องมือ สอง ตัว พอติดตั้งเสร็จตัวนี้ มันจะต้องรู้จักกับไอ้เจ้าตัวหุ่นของเราแล้วนะครับ รถของเราแล้วด้วยสาย ยู เอส บี เส้นนี้นะครับ ข้างหนึ่งเราก็เสียบคอมพิวเตอร์ อีกข้างหนึ่งเราก็เสียบกับเจ้าตัวบอร์ดของเรา นะครับ อ่ะ โปรแกรมที่เราจะทำการ test ในที่นี้ก็คือโปรแกรมหลักเลยไปที่ Exam นะครับ แล้วก็ Basic แล้วก็ Blink นะครับ คือตัวนี้ โปรแกรมหลักตัวนี้จริงๆแล้วมันออกแบบไว้สำหรับ Arduino Uno นะครับซึ่งเป็นบอร์ดรุ่นแรกๆนะครับมันไม่สามารถที่จะ test เจ้าตัวนี้ได้เพราะขามันไม่ตรงกันดังนั้นมันต้องมีการแก้ไขนิดหนึ่งเพื่อที่จะทำการทดสอบอันดับแรกเสียบ สาย ยู เอส บี เข้าไป นะครับ อันดับสองเสียบพอร์ต ยู เอส บี เข้าไปใน นี่ฮะเมื่อเสียบเสร็จ แอล อี ดี มันก็จะติดแค่ดวงเดียวที่อยู่บนบอร์ดคือดวงสีแดงหลังจากนั้น ให้ทำการแก้ไขไฟล์นะครับง่ายๆเลยก็ Copy ไปที่ Copy ตัวเดียวนะครับ แอล อี ดี Built-in แล้วพิมพ์คำสั่งข้างหน้า sharp define แอล อี ดี built-in และไปกำหนดขาว่า แอล อี ดี built-in เนี่ยเป็นขาที่สอง เพราะว่า แอล อี ดี ที่อยู่บนบอร์ดนะฮะบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ของเราเนี่ยขาที่สองมันจะเป็น แอล อี ดี ที่ไว้สำหรับการทดสอบ ผมก็เลยต่อพ่วงไปกับ แอล อี ดี ใช้งานอยู่หนึ่งขาด้วย ดังนั้นพอเราอัปโหลดเข้าไปเสร็จเนี่ยเราจะเห็นรายละเอียดว่าบอร์ดของเราเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ด้วย แอล อี ดี พวกนี้กระพริบนะฮะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะฮะ ให้กำหนดพอร์ตนะครับว่าพอร์ตของเราเชื่อมต่ออยู่กับอะไรถ้าของผมเนี่ยเชื่อมต่ออยู่กับ COM สาม นะครับเชื่อมต่ออยู่กับ COM สามคือ COM มากสุด เพราะว่ามาที่หลังนะครับเอาสังเกตง่ายๆ ของผมมีอยู่พอร์ตเดียวก็คือ COM สาม นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราต้องตั้งก็คือเจ้าตัวบอร์ดเราต้องตั้งไปที่ อี เอส พี สามสิบสอง Arduino นะฮะตัว ตัวสุดเลยนะครับ อี เอส พี สามสิบสอง Dev Module นะครับคือตัวนี้ นะครับ คลิกปั๊บแล้วก็จัดการอัปโหลดเลย นะครับ จัดการคลิกปุ่มอัปโหลด อี เอส พี สามสิบสอง จะใช้กระบวนการในการ compile นี่ค่อนข้างนานกำลังอัปโหลดอ่ะเสร็จแล้ว พอถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จ แอล อี ดี ดวงสีน้ำเงินข้างใต้บอร์ดมันก็จะกระพริบขึ้น นะครับ มันก็จะกระพริบขึ้น นะ แล้วก็ แอล อี ดี ที่อยู่บนบอร์ดหนึ่งตัวดวงสีเขียวก็จะกระพริบเช่นกัน นะครับหนึ่งวินาทีนะครับตามระยะเวลาในการสั่งงาน เสร็จสิ้นกระบวนการติดตั้ง เครื่องมืออันดับแรกในการเชื่อมโยงระหว่าง Arduino กับเจ้าตัวบอร์ดของเรานะครับดังนั้นมาขั้นตอนต่อมาติดตั้งเครื่องมืออีกตัวหนึ่งซึ่งเป็น library ที่ใช้เกี่ยวกับบอร์ด control ทั้งหมดว่ามันเป็นยังไงบ้างข้อมูลอยู่ที่ไหนข้อมูลอยู่ที่ เมื่อกี้ที่เราไปเอามานะครับก็คือ อยู่ในโฟลเดอร์ Library คลิกไปที่โฟลเดอร์ Library มันก็จะมีไฟล์อยู่หนึ่งตัว คือกระบี่ robot dot h ไอตัวนี้เป็นไฟล์ Library ที่ผมเขียน lab ขึ้นมาทั้งหมดนะฮะ ใส่เข้าไปในในเจ้าตัว Library พอติดตั้งปั๊บ เราก็จะมี lab ทั้งหมดอยู่ สิบแปด lab ให้เราได้ทดลองนะฮะ สิบแปด lab ก็คือ สิบแปด สัปดาห์ จะให้เห็นว่าง่ายๆในการเรียน สิบแปด สัปดาห์เนี่ยเราก็สามารถทำรถแบบไร้คนขับได้เลยนะครับ อันดับแรกดาวน์โหลดลงมานะครับ ผมเก็บไว้ในซอฟต์แวร์นะครับอ่ะเสร็จแล้วนะฮะไปที่หน้าต่างของ Arduino แล้วก็ไปที่ Sketch นะครับ ไปที่ Sketch แล้วก็ include add zip library เมื่อกี้ผมใส่ไปใน Drive D Software กระบี่ Robot Open เลย ชึก ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นตัวสีดำพื้นหลังสีฟ้า อย่างนี้สรุปว่าเสร็จแล้ว แต่ถ้ามันมีปัญหาเมื่อไหร่เนี่ย พื้นหลังมันจะแปลเป็นสีส้มสีแดงอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่สีฟ้าอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันใช้ได้ก็จริง แต่มันอาจจะทับซ้ำอะไรประมาณนี้มันก็ขึ้นสีแดงเหมือนกัน อย่างเช่นผมไอ้นี้ผมติดตั้งแล้ว แล้วผมติดตั้งใหม่เลย ติดตั้งเพิ่ม โดยที่เราไม่รู้ว่ามันมีอยู่แล้ว คลิกอีกทีหนึ่งฟับมันจะขึ้นสีแดง อย่างนี้มันบอกว่าไฟล์ทับกัน พอเสร็จแล้วเราดูว่าไฟล์ของเรานั้นสมบูรณ์หรือไม่ไปที่ XAMPP แล้วก็เลื่อนไปที่นี่ฮะมันมีโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาหนึ่งตัวก็คือโฟลเดอร์กระบี่ Robot พร้อมกับ lab ในการทดลองอีก สิบแปด lab มาทั้งชุดเลยนะฮะตัว lab ที่เราจะทดลองกันในครั้งนี้ก็คือตัวตัวมอเตอร์ drive นะครับนี่ฮะคือ lab หกนะครับคือ lab หกเพื่อที่จะ test ว่ามอเตอร์ของเรานั้นหมุนหรือไม่ ปรับ speed ได้หรือไม่นะครับมีอยู่สองตัวมี lab หกกับ lab เก้า สมมุติว่า lab เก้าก็ได้อ้าว lab เก้าเราสามารถทดลองได้เลย วิธีการก็ไม่ต้องอะไรแล้ว เพราะว่าทุกอย่างมันติดตั้งเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็อัปโหลดเลย คลิกอัปโหลด ตอนนี้อัปโหลดเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่ออัปโหลดเข้า นี่คือหน้าจอที่ยังไม่มีอะไร อุปกรณ์ที่ยังไม่มีอะไร หน้าจอก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัวต่อมานะฮะ เราก็จะอัปโหลดตัวนี้ลงไปเลยว่ามันเป็นยังไง พออัปโหลดเสร็จจอมันจะดับแล้วก็ขึ้นตัวอักษรขึ้นมานะฮะนี่ก็ขึ้นอักษรพร้อมที่จะใช้งานได้แล้ว พร้อมที่จะทำงานได้แล้วพร้อมที่จะมีคำสั่งใส่เข้าไปแต่ก่อนที่เราจะ ไปดูคำสั่งทั้งหลายเราต้องมาดูวงจรก่อนว่ามันทำงานยังไงดูเจ้าตัว Drive Motor ผมย้อนกลับไปที่เจ้าตัวสไลด์ตัวเดิมเรื่องของการ Drive Motor ตัวนี้คือตัวสาระหลักสำคัญของการขับมอเตอร์แบบ ดี ซี เลยนะฮะ ดี ซี แบบสองเส้นนะฮะสามเส้นก็ใช้หลักหลักการนี้แต่เพิ่มเจ้าตัว วงจรตัวตัวแถบมาอีกหนึ่งชุดนะฮะเขาก็เลยเรียกว่า six bit ตัวนี้ H bit H bit คืออะไรก็คือวงจรที่ถูกจัดเป็นตัว H นะครับนี่คือ แถบหนึ่งเสาหนึ่งของตัว H ฝั่งนี้ก็คือแถบหนึ่งเสาหนึ่งของตัว H แล้วก็ตรงกลาง ก็จะเป็นมอเตอร์ นี่คือตัว H bridge นะฮะ เสร็จแล้วไอ้เจ้าตัวทรานซิสเตอร์ตัวบนกับตัวล่างเนี่ยจัดวงจรอยู่ในลักษณะของวงจร complementary วงจร complementary ก็คือการทำงานครึ่งหนึ่งนะฮะทรานซิสเตอร์ข้างบนทำงานครึ่งหนึ่งข้างล่างทำงานครึ่งหนึ่งมันก็จะเต็มคลื่นเพื่อที่จะสร้างเจ้าตัว center ตัวนี้ให้มีค่าเท่ากับ center กระบวนการในการสร้างอินเวอร์เตอร์หรือกระบวนการสร้างเครื่องเสียงหรือกระบวนการสร้างวงจรขับมอเตอร์เป็นเทคโนโลยีเดียวกันหมดเลย มาเข้าใจทำความเข้าใจเกี่ยวกับ H-bridge กันก่อนสมมุติว่าทำให้มอเตอร์มันหมุนไปทางหนึ่งไฟ นะฮะเริ่มต้นที่จาก วี ซี ซี ผ่าน นะฮะผ่านเจ้าตัวมอเตอร์แล้วก็ลง ground เราจะเห็นว่าไฟที่ผ่านมา มาจาก วี ซี ซี ผ่านทรานซิสเตอร์ขา emitter ลงขา collector เนี่ยมันมาเจอขั้วบวกของ มอเตอร์ ทางหนึ่งเพราะฉะนั้นมอเตอร์อาจจะหมุนไปสมมุติว่าทางนี้แล้วกัน นะฮะหนึ่งตัวหนึ่งทาง เสร็จแล้ว มันผ่านอะไรบ้างมันก็ผ่านทรานซิสเตอร์ คิว หนึ่ง มันก็ผ่านทรานซิสเตอร์ คิว สี่ อย่าลืมนะฮะ complementary ที่ผมบอกเมื่อกี้ทรานซิสเตอร์ตัวบนทำงานครึ่งหนึ่งตัวล่างทำงานครึ่งหนึ่งมันถึงจะสร้างจุด center ได้ แต่ถ้าเรามาทำในลักษณะแบบนี้มันจะทำครึ่งหนึ่งไม่ได้อีกต่อไปข้างบนก็จะต้องทำงานเต็มที่ของมัน นะครับข้างล่างก็ทำงานเต็มที่ของมันเป็นสวิตช์เลยสับชึกและไฟทั้งหมดมันอยู่ที่ไหนไฟทั้งหมดมันก็จะมาตกคร่อมที่เจ้าตัว มอเตอร์นี่แหละ นะครับแต่พอกลับเฟสบวกวิ่งมาทางนี่ฮะ ทางทรานซิสเตอร์ คิว สาม ทรานซิสเตอร์ คิว สาม มาเจอมอเตอร์ แล้วก็ผ่านทรานซิสเตอร์ คิว สอง มาลง ground ครบวงจร อะไรเกิดขึ้นทรานซิสเตอร์ คิว สาม ผ่านกระแสมาปั๊บเจอแทนที่เมื่อกี้มันเป็นขั้วลบถูกต้องไหมแต่ตอนนี้มันจะกลายเป็นขั้วบวกแล้วเพราะมันเจอก่อน มอเตอร์ที่มันหมุนอยู่เมื่อตะกี้ไปทางขวามือมันกลับกลายเป็นหมุนไปทางซ้ายมือแล้วนะฮะนี่คือหลักการง่ายๆของการขับมอเตอร์แบบ ดี ซี และก็กลับขั้วแต่อย่าลืมนะฮะทรานซิสเตอร์ทั้งสี่ตัวเนี่ยมันถูกบังคับด้วยการไหลของกระแสที่ขา base นะดังนั้นทรานซิสเตอร์ขา base ของ คิว หนึ่ง และก็ คิว สอง ห้ามชนกัน ห้ามเหมือนกัน มันจะต้องต่างกันแล้วก็ คิว สาม กับ คิว สี่ ก็ต้องต่างกันไม่เหมือนกันถ้าเหมือนกันเมื่อไหร่ชนกันเมื่อนั้นเพราะว่าทรานซิสเตอร์มันไม่ได้ทำงานแบบครึ่งมันจะทำงานแบบเต็มที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะให้เกิดค่าความต้านทานระหว่างตัวของมันน้อยที่สุด พอเกิดค่าความต้านทานระหว่างตัวของมันน้อยที่สุดแล้วเนี่ยมันจะไม่มีกระแสรั่วไหลหรือพลังงานที่สูญเสียไป นะฮะ ดังนั้นกระบวนการลักษณะแบบนี้เวลาออกแบบเนี่ยก็จะต้องคำนึงให้ดีดูวงจรว่าไอ้เจ้าตัว ไอ ซี ที่เรามาใช้เนี่ยมันต่อวงจรเป็นยังไง ไอ ซี ที่เรามาใช้เนี่ยเราจะใช้เจ้าตัว แอล สองเก้าสาม โดยใช้ชิปภายในอยู่สี่ชุด ชุดหนึ่งขับได้ครึ่งตัวเพราะฉะนั้น สองชุดก็ขับได้แค่หนึ่งตัวชุดหนึ่งมีอะไรบ้างอ่ะถอยหลังกลับไปนี่คือหนึ่งชุดและนี่คือ หนึ่งชุด นะครับชุด A กับชุด B เนี่ย มันขับได้หนึ่งตัวเพราะฉะนั้นเมื่อเรามาดูเนี่ยนี่คือชุดหนึ่งนี่คือชุดหนึ่งสองตัวมาประกบกันมันก็ขับมอเตอร์ได้หนึ่งตัวไอ้นี้ก็สองชุดขับมอเตอร์ได้หนึ่งตัวเหมือนกันแต่มันสามารถปรับ speed ได้ถ้าสมมติว่าเราต้องการขับแบบไม่กลับทางหมุนนี่คือหน้าตาของเจ้าตัว แอล สองเก้าสาม ชิปพวกนี้เนี่ยฮะเวลาควบคุมมันใช้ขาในการควบคุมร่วมกันอยู่หนึ่งขา คือขา enable คือขาหนึ่งตัวนี้เพราะว่าขาหนึ่งเนี่ยมันถูกเชื่อมก็ด้วยกันระหว่างตัวหนึ่งกับตัวสอง เพราะฉะนั้นขาหนึ่งตัวนี้เขาเรียกว่าขา enable หรือขา พี ดับเบิลยู เอ็ม นะฮะคือขานี้ป้อนเข้าไปเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม แต่ขาสอง กับขาเจ็ดเนี่ยเป็น logic พี ดับเบิลยู เอ็ม อยู่ที่ไหน พี ดับเบิลยู เอ็ม ถูกสร้างมาจากไมโครคอนโทรลเลอร์ และ แอล อี ดี ตัวที่แสดงผล พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็คือ แอล อี ดี ตัวสีแดงเดี๋ยวเวลาเรากดสวิตช์เราก็จะรู้ว่า แอล อี ดี ตัวสีแดงเนี่ยมีการ เปลี่ยนแปลงค่าความสว่างแต่ แอล อี ดี ดวงสีเขียวเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าความสว่างได้เพราะอะไรฮะเพราะว่า ตัวนี้ทำงานเป็น logic อย่างเดียวเลย ที่ต่อระหว่างขา เจ็ด กับขา สอง ของฝั่งนี้นะ แต่อีกฝั่งหนึ่งขา enable มันอยู่ที่ขาที่ เก้า ขานี้คือขา พี ดับเบิลยู เอ็ม แต่อยู่คนละฟากกัน ฟากนี้คือควบคุมมอเตอร์ตัวซ้าย ฟากนี้จะคุมมอเตอร์ตัวขวา แล้วขา logic ของมันก็จะต่ออยู่กับขาที่ สิบ กับขาที่ สิบห้า นี่คือวงจรฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาที่แตกต่างกัน นี่คือรายละเอียดที่กล่าวมาแล้ว ตัวกลางเนี่ยเราก็จะจะเป็นตัวระบายความร้อนเป็น heat sink นะครับ ตัวนี้เป็น heat sink แล้วดูวงจรนะครับ ดูวงจรมันอยู่ส่วนไหน วงจรเนี่ยสำคัญที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้จักก็คือนี่ฮะ แอล อี ดี ทั้งหมด หก ดวง สาม ดวงไว้สำหรับ control หนึ่ง Channel อีก สาม ดวงก็ไว้สำหรับ control อีก หนึ่ง Channel ดังนั้นกระบวนการเมื่อได้ แอล อี ดี หรือข้อมูลที่เป็นลักษณะของเอ่อข้อมูลการ control การหมุนของมอเตอร์แล้วก็ส่งไปที่ชิป แอล สองเก้าสาม ตัวนี้ นี่คือ แอล สองเก้าสาม แล้วก็ต่อมอเตอร์ เอ็ม แอล ลบ เอ็ม แอล บวก เอ็ม อาร์ ลบ เอ็ม อาร์ บวกเนี่ยต่อออกมา สี่ เส้น หลังจากนั้นนะฮะเรามาดูโปรแกรมว่าโปรแกรมมันทำงานยังไง สั่งงานยังไงสำหรับทำให้มอเตอร์หมุน โปรแกรมชุดนี้ฮะนะครับเป็น library ที่อยู่ในกระบี่ robot dot h นะครับ ซึ่งในแต่ละบรรทัดชุดแรกก็คือเรียก initial มาก่อน แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ตั้งจอ แอล ซี ดี แล้วก็มาตั้งค่าความเร็วของมอเตอร์ แล้วก็มา initial แล้วก็เริ่ม initial จอ แอล ซี ดี แล้วก็ให้แสดงผลแสงออกมาตัว backlight แล้วก็กำหนด cursor เพื่อที่จะไปพิมพ์เจ้าตัวกระบี่ robot นะครับ ตัวนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วตัวนี้ก็ถูกค้างไว้ สอง วินาทีนะครับ ถูกค้างจึก สอง วินาทีแล้วมันก็จะหายไป แล้วก็หลังจากนั้นปรับความถี่ให้เหมาะสมกับเจ้าตัวมอเตอร์ที่เราจะใช้เนี่ยฮะ ความถี่ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ห้าร้อย เฮิรตซ์ หลังจากนั้นก็เข้าโปรแกรมจริงๆ โปรแกรมแรกก็คือโปรแกรมเพื่อที่จะสร้างการหมุนของมอเตอร์นะครับ แบบเดินหน้า โปรแกรมนี้นะครับ เมื่อเรากดสวิตช์สตาร์ทนะฮะ มอเตอร์จะต้องไปข้างหน้า เพราะหน้าจอมันขึ้นว่า forward ไปข้างหน้า และมันจะปรับ speed ขึ้นมาเรื่อยๆ ปกติถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เปิดไฟจากแบตเตอรี่ มันก็จะไม่ค่อยหมุนนะฮะ ดังนั้นเราต้องเปิดไฟจากเจ้าตัวแบตเตอรี่ก่อนนะฮะ นี่ฮะมันก็จะหมุนนะครับเพราะไฟจากเจ้าตัวอะแดปเตอร์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้มอเตอร์นี้หมุนได้หมุนได้แต่ว่ามันก็ช้ามันก็จะปรับ speed เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนไปถึง เก้าสิบเก้า พอ เก้าสิบเก้า ปั๊บตกลงมาเป็นศูนย์มันก็เริ่มสตาร์ทใหม่อันนี้คือ เดินหน้าและอีกตัวหนึ่งก็ถอยหลังมันก็จะเพิ่มใหม่ มันจะเริ่มหมุนที่ประมาณ สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถควบคุมเดินหน้าถอยหลังจากโปรแกรมพวกนี้ นะ อ่ะมาดูโปรแกรมรายละเอียดว่ากดแล้วมันเป็นยังไง เจ้าตัวโปรแกรมเวลาเรากดแล้วนะฮะมันเข้าไปที่สวิตช์สตาร์ทนี่สวิตช์สตาร์ท ชื่อมันก็อยู่ที่บนบอร์ดแล้วสวิตช์สตาร์ท ตัวข้างหน้าที่ใส่เครื่องหมายตกใจเข้าไปคือการกดถ้าสมมุติว่าเราตัดเครื่องหมายตกใจออกชึกขึ้นมาแล้วก็ลองอัปโหลดเข้าไปใหม่ตัวนี้มันเหมือนกับไม่มีการกดเลยมันทำงานอยู่ตลอดเวลาแต่พอเรากดมันหยุดนะฮะนี่ฮะมันจะเพิ่มเองโดยอัตโนมัติของมันจนไปถึงสามสิบกว่าอ่ามันก็จะหมุนแต่ว่าเวลาเรากดมันจะสลับกันกับเมื่อตะกี้เมื่อตะกี้เรากดมันทำงานแต่ตอนนี้พอเรากดปั๊บมันหยุดเลยนี่คือคำสั่งหนึ่งคำสั่งที่ใส่เอาไว้พอเราใส่กลับเหมือนเดิม อัปโหลดเข้าไปใหม่ก็จะเป็นโปรแกรมเหมือนเดิมแล้วทีนี้นะฮะนี่คือ หนึ่งตัวที่เราสามารถทดลองได้จากสวิตช์นะฮะสวิตช์ที่ผมใส่มาเนี่ยมีอยู่สองตัวก็คือสวิตช์ start กับสวิตช์ stop เมื่อเรากดปั๊บมันจะขึ้นคำว่า forward ขึ้นคำว่า forward แล้วก็ให้เห็นตัวเลขปรับ speed ตามหน้าจอแล้วก็สั่งให้ เอ อาร์ on หมายถึงว่า แอล อี ดี ดวง เอ อาร์ นี่ฮะติดสว่างขึ้นมา แอล อี ดี ดวงสีเขียวติดสว่างขึ้นมาแล้วมาตัวนี้ก็คือ บี อาร์ off มันจะดับแต่อีกฝั่งหนึ่ง เอ แอล on มันก็จะติดขึ้นมา บี แอล off มันก็จะดับนี่ฮะ แต่มันกลับกันไอตัวนี้ แอล อี ดี นี่ฮะบรรทัดนี่ฮะ แอล อี ดี มันจะติดสลับกันทั้งสองตัวเนี่ย แต่ตัวที่ติดเหมือนกันก็คือตัวควบคุมความเร็วไอ้ตัวนั้นมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาทีละนิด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  นะฮะ จากคำสั่งหกบรรทัดนี้คือคำสั่งเพื่อที่จะไปควบคุม แอล อี ดี แล้วเราเอาค่าจาก แอล อี ดี นั้นไปควบคุมมอเตอร์ นะครับ แล้วมีอะไรต่อไป ในบรรทัดต่อไปก็คือคำสั่ง if นะฮะ speed x มากกว่าหนึ่งร้อย เขียนไปเพื่ออะไรเพื่อล็อกสวิตช์ไงถ้าสมมุติว่าเวลาเรากดปั๊บสวิตช์เกิดไปไอ้ตัวนี้เราตั้งตัวแปรไว้ที่ ห้าหมื่นนะครับ สมมุติไปตัวแปรสูงสุดมัน ห้าหมื่น เรากดปั๊บมันก็ไหล ห้าหมื่น ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง ห้าหมื่น และตกลงมาที่ศูนย์ เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนล็อกเอาไว้ว่าค่าตัวแปรตัวนี้ฮะ ไปได้แค่ หนึ่งร้อย เท่านั้น พอกดปั๊บไปถึง หนึ่งร้อย ก็ตกลงมาที่ศูนย์ เราเอาค่านั้นล่ะฮะมาทำการปรับ speed นี่ฮะ เอาค่าตัวนี้ไปปรับ speed ให้กับมอเตอร์ทั้งสองตัว แล้วถามว่ามอเตอร์ทั้งสองตัวเนี่ย ทำให้มันแตกต่างกันได้ไหม ได้ มอเตอร์ทั้งสองตัวเนี่ยก็ปรับ speed มอเตอร์ซ้ายไปทางหนึ่งก็ได้ มอเตอร์ขวาไปทางหนึ่งก็ได้ หรือมอเตอร์ซ้ายเนี่ยหมุน speed ไม่เท่ากันก็ได้ นี่คือข้อเด่นของมอเตอร์สองตัว ตามที่เราคุยกันแล้วว่า ปัจจุบันเนี่ยมันไม่สามารถทำ ทำให้ ล้อซ้ายกับล้อขวาเนี่ย หมุนพร้อมกันได้ เพราะอะไรฮะ เวลาเข้าโค้งมันจะมีปัญหามากเลยนะครับ เวลาเข้าโค้งเวลารถไหลหรือเวลารถอะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างมีปัญหา ดังนั้นมันจะต้องแยกการทำงานระหว่างล้อซ้ายกับล้อขวาให้ได้ วิธีการในปัจจุบันมันก็เอาตัว drift lock diff lock นะครับมาเป็นตัวจัดการนะครับ แต่สำหรับมอเตอร์ที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมันอิสระมากกว่านั้น มันทำได้เหนือชั้นมากกว่านั้นเยอะเลย ฟังก์ชันที่สามก็คือหลังจาก else มาเนี่ยหมายถึงว่าเวลาเราเราไม่กดอะไรเลย ถ้าเรากดตัวแรก start มันก็จะมีฟังก์ชัน forward แต่ถ้าเราปล่อยมือมากด stop มันก็เป็นฟังก์ชัน reverse แต่ถ้าเราปล่อยมือเมื่อไหร่ มันก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่ง เพราะฉะนั้นสวิตช์พวกนี้มีสองตัวทำได้สี่ฟังก์ชัน สี่ฟังก์ชันยังไง ตัวหนึ่งกดหนึ่งฟังก์ชันแล้ว ตัวสองกดสองฟังก์ชันแล้ว ปล่อยมือก็อีกหนึ่งฟังก์ชันแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่ากดทั้งคู่ก็อีกหนึ่งฟังก์ชันเหมือนกัน นี่คือ logic สองขามีค่าเท่ากับสองยกกำลังสองมีค่าเท่ากับสี่นะฮะ ดังนั้นเมื่อยกปั๊บมันก็กลายเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชัน ฟังก์ชันนี้ก็คือฟังก์ชันผมเขียนให้เป็นฟังก์ชัน stop นะฮะ ไปกำหนดที่จุดเริ่มต้นว่ามีค่า stop แล้วก็ speed ณตอนนี้เป็นยังไง และคำสั่งต่อมาก็คือ แอล อี ดี ที่ต่ออยู่กับขา เอ อาร์ ให้เป็น off แอล อี ดี ที่ต่ออยู่กับขา บี อาร์ ก็คือข้างขวา ให้เป็น off ก็คือดับหมดอะทั้งคู่ดับหมดดวงสีเขียว ดวงต่อมา เอ แอล ก็คือขา A ต่ออยู่กับข้างซ้าย ก็ดับเหมือนกัน off แล้วก็ บี แอล ก็ off เหมือนกัน แล้วก็เจ้าตัว speed ทางด้านขวาก็มีค่าเป็นศูนย์ ก็ไม่หมุน แต่ถ้าสมมุติว่าวันดีคืนดีเราบอกว่า speed ตัวนี้เราใส่สัก ห้าสิบ เป็นไง ลองดู ใส่ ห้าสิบ เข้าไป ลองอัปโหลดดูว่ามันมันอะไรเกิดขึ้น พออัพ ห้าสิบ ปั๊บ แอล อี ดี ดวงหนึ่งจะต้องติดขึ้นมาเพราะเราสั่ง ห้าสิบ แต่มอเตอร์ไม่หมุนนะฮะ นะครับ แอล อี ดี ดวงหนึ่งติดก็จริง แต่มอเตอร์ไม่หมุน เพราะอะไร เพราะว่าขาที่เราจะไปสั่งงานให้มันเป็นซ้ายเป็นขวาหรือหมุนเดินหน้าถอยหลังนั้น มันไม่ทำงานคือ แอล อี ดี ดวงสีเขียวนั่นแหละ แอล อี ดี ดวงสีแดงคือปรับ speed อย่างเดียว แต่ แอล อี ดี ดวงสีเขียวคือปรับทิศทางในการหมุนนะฮะ นี่คือรายละเอียดของการ control มอเตอร์ทั้ง หก ขา แล้วก็รายละเอียดตรงนี้ เราก็จะไปรวมกับส่วนอื่น เมื่อเราทำให้มันหมุนได้ จากการ control มอเตอร์ที่ผ่านมาไม่ว่าการเดินหน้าถอยหลัง หรือการปรับ แอล อี ดี ทั้ง หก ดวงที่เราเห็นนะฮะว่า สาม ดวงเนี่ยมัน control มอเตอร์ หนึ่ง ตัว อีก สาม ดวงก็ control มอเตอร์อีก หนึ่ง ตัว แอล อี ดี ดวงสีแดงปรับ speed แต่ถ้าปรับ speed อย่างเดียวไม่มีสั่งเดินหน้าถอยหลังมอเตอร์มันก็ไปไม่ได้ นี่คือเคล็ดที่เราได้มาจาก ที่ผ่านมา แต่ตอนหน้าเราก็จะว่าในส่วนของการเลี้ยวว่าการทำมุมล้อเนี่ยมันมีส่วนสำคัญที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายให้ได้ ถ้าสมมุติว่าเราปรับมุมล้อไม่ถูกเนี่ยโอกาสที่หุ่นของเราจะเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งตามเป้าประสงค์ของเรานั้นเป็นไปได้ยากมาก ดังนั้นเรื่องตอนหน้าก็จะเป็นเรื่องสำคัญที่ต่อจากนี้อีกตอนหนึ่ง สำหรับตอนนี้ไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับ